เช้านี้ที่โรงแรม แถวบ่อเต็นนะครับก็วอร์มเครื่องครับ เดี๋ยวต้องหาอะไรแซะขี้โคลนออกนะครับไม่งั้นเดี๋ยวล้อสั่นนะครับ แล้วก็เช็ดไฟหน่อยนะครับ car care ปิดพอดี ก็เช็ดไฟหน้าเช็ดไฟ เกี่ยวกับพวกความปลอดภัยทั้งหมดวอร์มเครื่อง เลอะ ไปหมดแล้วเมื่อคืนเปลี่ยนยางอะไหล่คืนเรียบร้อยแล้วนะครับ เอายางอะไหล่ขึ้นแล้วก็เอายางจริงที่แทงหนอนใส่เข้าไป นะครับ ไฟท้ายพวกนี้สำคัญนะครับ คนสายตาไม่ดีที่ขับตามมาก็อาจจะปะทะเราได้ safety ไว้นะครับ เลอะช่างมัน นี่ โอเคเดี๋ยวก็จะเช็ดต่อเอาผ้าไปชุบน้ำ แม่ car care ยังไม่เปิด วอร์มเครื่องเมื่อเช้าเติมลมเสร็จเรียบร้อย อรุณสวัสดิ์ บ่อเต็นยามเช้าครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงแรม เมื่อก่อนมันชื่อจิงหลานเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนชื่อแล้วครับจำไม่ได้อีกทีว่าชื่ออะไรนะครับคณะคาราวานนอนที่นี่นะครับเมื่อคืนมากี่ครั้งก็นอนที่นี่นะครับ เพราะว่า ดูดีสุดแล้วครับในบ่อเต็นแห่งนี้นะครับหรูหราหมาเห่าหมาหอนสถานที่จอดรถกว้างขวาง กินข้าวเช้า 7 โมงเดี๋ยว 7:45 นะครับล้อหมุนครับ ไปชายแดน เดี๋ยวไปดูบรรยากาศยามเช้านะครับของบ่อเต็นยามเช้ากันครับ บรรยากาศบ่อเต็นยามเช้า อันนี้ก็ร้านนวดเลยนะครับ นวดโดยเวียดนามเอ๊ะนวดยังไงดูเอาเองแล้วกันนะอยู่ตรงข้ามโรงแรมเลยนะครับ ที่นี่ก็ยามเช้า 7 โมงกว่าอากาศดีครับฝนไม่ตก ร้านสะดวกซื้อครับแหมโลโก้มันคล้ายๆกับไอ้ เซเว่นบ้านเราเลยนะครับแต่มันเป็นตัว N นะครับเป็นตัว N อันนี้ก็เป็นร้านโชห่วย เดินทางไหนดี เดินทางนี้ ชีวิตที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นชีวิตยามกลางคืนนะฮะกลางวันนี่ก็เงียบๆไอ้มุมนี้ก็ขายเนื้อขายหมูอยู่เหมือนเดิม นะ อันนี้ก็มินิมาร์ทขายน้ำ ขายเครื่องดื่ม เวลาเดินในต่างประเทศนะครับที่เป็นระบบชิดขวาเนี่ยเราต้องมองซ้ายก่อนนะครับ มองซ้ายก่อนแล้วค่อยมองขวา <coughs> ที่ขายผลไม้นะครับผลไม้ แล้วก็หน้าโรงแรมเราครับบริเวณโรงแรมครับ ตอนกลางคืนผมก็ไม่ได้ออกมาเดินดูนะครับ นอนครับ ตรงนี้ก็เป็นตลาด ร้านอาหารนะครับ เยอะแยะไปหมด นี่ชื่อถนน ฝูซิงโรด ประมาณนี้นะครับ เตรียมข้ามด่านสปป.ลาวครับ ฆ่าเชื้อนะครับฆ่าน้ำยาฉีดน้ำยานะครับ รถจีน จะต้องมีการฆ่าเชื้อด้วยนะครับนี่ครับ อันไหนฆ่าเชื้อไหนแอ่งน้ำโคลนดูไม่ออกเลยนะครับตอนนี้ ตรงนู้นก็ไปด่านจีนครับ ออกจากด่านลาวเรียบร้อยนะครับเรียกว่าด่านสากลบ่อเต็นครับเตรียมเข้าสู่ประเทศจีน
堵车的。我们刚刚从
ก็เข้ามาสู่นะครับ เมืองลาแล้วนะเรายังไม่ได้ขึ้นทางด่วนนะครับเดี๋ยวเราจะ ไปรับใบขับขี่ก่อนกับทะเบียนรถยนต์นะครับที่เมืองแห่งหนึ่งเมืองนั้นเมืองชื่ออะไรนะ
เลย บ้านจอม
บ้านจอมบ้านจอม
บ้านจอม
คณะคาราวานก็ มารับใบขับขี่กับทะเบียนรถยนต์ครับ ที่โรงพักเมืองบ้านจอม อันนี้คือตัวเมืองบ้านจอมนะครับ รถจอดตรงนี้ครับ อันนี้ก็ ตรวจรถนะครับ
ตอนนี้จากนี้นาน
กำลังจะขึ้นทางด่วนนะครับ จากบ้านจอม ไปผู่เอ่อมีแต่ป้อมครับวันนี้เจ้าหน้าที่ไปไหนไม่รู้ รับบัตรทางด่วนแล้วเดี๋ยวจะไปผู่เอ่อครับ เดี๋ยวเราจะไปทางคุนหมิงนะครับ วายขวาครับวายขวาคุนหมิงครับ ด่านตรวจครับด่านตรวจ แจ้งเอกสารครับ จอดรอครับตรวจเอกสารครับที่ด่านครับ นู่นครับไกด์อยู่นู่น แจ้งเอกสารกับตำรวจครับ
ที่
เดี๋ยว
เรา
ทวงทะเบียนรถยังไงครับ
ถึงผู่เอ่อแล้วครับ กำลังลงทางด่วน136หยวนครับ เข้าเมืองผู่เอ่อคนผู่เอ่อคงงงนะรถประเทศไทยทำไมมันเละเทะขนาดนี้นะครับ <laughs> อยากจะได้ car care มันก็ปิดนะครับตอนนี้ เละไปหมดเลยครับเปื้อนโคลนหมดนะคนผู่เอ่อเขาจะงงๆ กำลังขับเข้าเมืองผู่เอ่อนะครับ
เบี่ยงขวาเล็กน้อย แล้วเลี้ยวซ้าย
เป็นเมืองที่บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะครับผู่เอ่อนะครับหรือซื่อเหมานะครับ คนจีนชอบกินนะครับตีนไก่ครับตีนไก่ตีนล้วนๆเลยนะครับตีนล้วนๆ อ่ะมาทีไรก็ซุนหงอคงครับ จูปาเจ้ พระถังแล้วก็สวยเจ๋งมานี่เป็นมังกรนะครับ เป็นเทพมังกร ก็รอภารกิจมาช่วยพระถังนะครับตามที่เจ้าแม่กวนอิม ตั้งใจไว้ ก็เดินทางไปยัง ตะวันตกเพื่อไปอัญเชิญพระไตรปิฎก ประมาณนี้เลย ตอนนี้ก็ถึงเมืองเก่าปูเอ่อแล้วนะครับ สักนิดหนึ่งนะครับ กับ ฮาบินนะฮาบิน เย็นเย็น
นัด1 ทุ่มไหม
อันนี้เครื่องดื่มผลไม้กะทิ นะครับ มีภาษาไทยด้วย ผลไม้กะทิน้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าวค่ะ
而且我们办公室就是到
เจ้าไทยนี่เจ้าไทย
时候帮助他们
เออ
选照片的，也是会说泰语的。
อืมค่ะ
อาหารวันนี้มีอะไรบ้างนะครับมียำถั่วพูนะครับ
是吗？没事。
ยำยังไงก็ไม่เหมือนเมืองไทยนะครับแต่กินได้ครับ อันนี้อะไรครับยำเห็ด ยำเห็ดครับ เราเห็นโอเคกินได้ ยำถั่วพูมใส่อะไรดองๆด้วย
我们看看逛逛买回去的。
ต่อมาผัดผักบุ้งครับ
我那说，
ไม่เหมือนเมืองไทยครับ แต่กินได้ครับเมืองไทยอร่อยกว่า
那边啊，这钱啊。
อันนี้เนื้อ อันนี้หมู เนื้อก็จะมี กลิ่นเนื้อแรงหน่อย ไม่มีน้ำจิ้มให้นะครับ
你姐快走。
คณะคาราวานก็รับประทานข้าวเย็นนะครับ โซนเต้าหู้เหม็นครับเต้าหู้เหม็น ถึงโรงแรมที่ผู่เอ่อแล้วครับ วิธีการเปิดแอร์กดปุ่มไหน
กด ปุ่มนี้เป็นกดแล้วก็อันนี้
โอเค
เป็นเย็นนะต้องกดอันนี้
อ่า
ก็โอเคแล้วลงอันตอนนี้24องศา23
แล้วลด โอเค
ถ้าหนาวก็ขึ้น
อันนี้อะไรนะ
อันนี้เป็นเปลี่ยนอันนี้เป็นตอนความเย็นถ้าเหมือนฮีตเตอร์อันนี้เป็นไม่ใช่นี่ฮีตเตอร์ใช่ไหม
เอาอยู่ตำแหน่งไหน
เราจะตำแหน่งที่สองเนี่ยเหมือนมีลูกหิมะ
ที่สองจากข้างบนนะครับ โอเค วิธีเปิดทีวีนะครับปุ่มนี้ครับ ปุ่มบนซ้ายกด ยังไม่มา กดขยี้เข้าไป เอาเฮ้ยมาสิวะเฮ้ย มาละ เสร็จเรียบร้อย รอครับ เลือก อารัมภบทอยู่ เอาเป็นภาษาจีนหรือภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษแล้วกัน จีนเหมือนตึ๊บ แล้วอันไหนเลือกวะอันไหนเลือกอันไหนไม่เลือก English โอเคให้เป็นสีเทาๆเลือกดิจิตอลทีวีกดตรงปุ่มตรงกลางนี้ครับตรงกลาง ดิจิตอลทีวี โอ้ยดูยากว่ะอ่ะคราวนี้ก็เลื่อนช่องครับ1 2 3 4ช่อง50ดูช่องนี้แล้วกันขาสวย สนใจร่วมคาราวานรถยนต์ไปต่างประเทศ ลาว เมียนมา กัมพูชา เวียดนาม จีน กินหรูอยู่สบายสไตล์ VIP คาราวาน ร่วมเดินทางไปกับบก.วิเชษฐ์คาราวาน เช็คตารางการเดินทางได้ที่ Line ID @TMX1972Z.